มาให้ดู เป็นแหฝรั่งนะครับ ซึ่งมันใช้งานง่ายมากๆ สักครู่นะครับ ที่ผมได้มานี่ในสเปคเขาบอกว่า2เมตร40นะครับ มันก็จะมีนี่ ที่ ล็อกกับข้อมือแบบนี้ นี่นะครับ เอามาจากข้อมือเราแบบนี้นะฮะ ที่ผม ล็อกไว้ที่ข้อมือแบบนี้ แล้วก็นี่ฮะ ก็จะมีตะกั่ว มีจาน เป็นแบบนี้เราก็จัดเรียงตะกั่วก่อน ให้มันออกมาอยู่ข้างนอกจานแบบนี้ เดี๋ยวมารวบแล้วก็ทดสอบใช้กันดูเลย นะครับ วิธีใช้ก็นั่นแหละ เหมือนทั่วๆไปนั่นแหละครับ แล้วก็มาจับ จานจับตะกั่วกันก่อนเอียงไปได้เลย จับมาละ รอให้มันจม ที่คนที่ใช้ไม่เป็นก็ ใช้ง่ายนะครับ แต่ให้ติดเกาะสวะเป็นใช้ได้ อันนี้ไม่ติดกอสวะ ไม่ได้อ่อยไว้ครับ แถวนี้ อีกสักดอกหนึ่งพอละรีวิวแค่นี้พอ ก็เป็นถือว่าเป็นแหที่ใช้งานง่ายครับเพราะมันตะกั่วมันไปถ่วงอยู่ข้างจานนะครับ ก็เดี๋ยวปักพิกัดไว้ไปดูกันเอาเอง ใช้งานง่ายครับสวัสดีครับ นี่ ถือว่าคุ้มกับราคานะครับคนหาปลาจะรู้ดี ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วผมก็รวบขึ้นมาแบบนี้ เชือกก็ยาวประมาณนึงเดี๋ยวนะ ยาวอยู่นะครับ ยาวก็อย่างที่ดูเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ มันยาวพอที่จะเนี่ยลงไปในคลองข้างๆของผมได้โดยที่เราไม่ต้องลงไป แต่ เซียนแหทั้งหลายก็จะรู้กันอยู่แล้วครับว่า ถ้าลงไปแล้วติดก็ต้องลงฮะลงไปในน้ำไปดึงไปแก้แหของเรา นะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบขนาดให้ดูนะ ไปช้าๆก็ได้นะ หลายๆคนชอบเลยแหละ แล้วตรงนี้ เนี่ยครับมันจะเป็นฝาอย่างนี้ ตรงนี้เป็นเอ็นที่ต่อมากับตัวแหนะ แล้วก็เป็นฝาครอบมาลักษณะนี้ นี่เลยเห็นไหม ส่วนตัวตาข่าย ตาห่างก็จะประมาณนี้ นะครับ ประมาณเหรียญบาทประมาณนี้แล้วก็ปลาตัวเล็กๆเราก็จะได้มาด้วยนะ เวลาใช้มันก็จะ นี่เลย ผมที่เป็นแบบสูง160นะครับ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษสูง180สูง180นะฮะดึงขึ้นมามันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวถอยให้ดู นี่ฮะ นี่ผมสูง180เซนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูขอ ตะกั่ว ใกล้ๆ นี่ครับลูกตะกั่วก็ประมาณนี้ นะฮะ เป็นประมาณนี้ นี่เลย ส่วนจานก็แบบนี้ เป็นจานพลาสติก ข้างในก็จะมีเอ็นร้อยมาแบบนี้ ร้อยเข้ามาที่ในจานทำให้มัน หว่านแหง่าย นะครับ เนี่ยใช้งานง่ายๆ